สำหรับการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโควิด -19 ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง มีเสียงเรียกร้องให้บริจาคเงินเดือน เพื่อที่จะช่วยเหลือเรื่องนี้ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายกับการต่อสู้เชื้อไวรัสโควิดให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมากกว่าเงินเดือนที่บริจาคด้วยซ้ำไป นะครับ เงินเดือนที่มาเดือนแรกที่ผ่านมาก็ได้ซื้อหน้ากาก บริจาคไปแล้วแจกพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับ10,000 ชิ้น แล้วก็ล็อต2ก็กำลัง ตามมาอีก นะครับ สำหรับเดือนนี้ ก็ได้ใช้เงินเดือน มาทำ เจลมาทำแอลกอฮอล์ เป็นสเปรย์นะครับ 75% ไว้สำหรับพี่น้องที่จะใช้สำหรับฆ่าเชื้อ ไวรัสโควิดนะครับนี่ก็สามารถทำได้เลยนะครับเป็นสเปรย์ดังอย่างดีนะครับฉีดได้เลยนะครับ ไว้สำหรับฆ่าเชื้อที่โทรศัพท์ที่มือจับที่ลูกบิดสารพัดเลยทำได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ชัดเจน อันนี้ทำให้กับพี่น้องประชาชนก็ตั้งใจว่าจะแจกอีกสัก เป็นหลักหมื่นขวด จะได้เลิกแจกช่วงสงกรานต์พอดี สงกรานต์ก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ไทยโดยแจกแอลกอฮอล์สเปรย์ 75% นะครับด้วยความห่วงใยจากเทพไทเสนพงศ์ นะครับดีโมแครตปาร์ตี้พรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ก็รอนะครับ เทศกาลสงกรานต์จะสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% เพื่อที่จะสู้กับเชื้อไวรัสโควิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนกับพี่น้องนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกท่านที่ต่อสู้ในเรื่อง ไวรัสโควิดนะครับขอให้ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับขอให้โชคดีปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับสวัสดีครับ